วันนี้มาที่ มุกดาหารร้านอาหารนัดพบริมโขง ทุ่มหนึ่งค่ะ
ได้มาอยู่ริมโขงแล้วนี่ กินข้าวริมโขง
ห้ามอชอ
ยอดเลย
ห้ามอชอนะคะทุกท่าน
เออ
ตอนนี้เรามานั่งทานข้าวริมแม่น้ำโขงนะคะเนี่ยเห็นไหมคะสะพานข้ามแม่น้ำโขง
สะพานข้ามแม่น้ำโขง
ไฟ สว่างเลย
เขายังไม่เปิดเหรอ เขายังไม่
วันนี้ความ
วัด
สร้างเหรอ
ฝันเป็นจริงแล้วอยากมาก็ได้มา ได้ทำบุญใหญ่แล้วก็ได้มาเที่ยวแม่น้ำโขง
ยังยัง
แล้วก็เจอ family มีความสุข
เขาเปิดแต่เย็นมา
นี่เขาเรียกว่า
ให้เครื่องบินเข้าเหมือนกันมั้ง
ครอบครัวสมิธนะคะเจอ
วันนี้ฉลองตำแหน่งอะไรบ้างคะเนี่ย
เอ่อ sapphire สองสามท่านเลยค่
ซุปเปอร์ค่ะ สามท่านค่ะ
สามท่าน
ะ
sapphire new
สามท่าน
เพราะ
sapphire ค่ะ
ค่ะ
ว่าโควิดก็เลยไม่ได้เจอกัน
แล้วก็แล้วก็จะ
ถือว่าโอกาส
ต่อด้วยซุปเปอร์ค่ะ
ต่อด้วยซุปเปอร์
หันมาใส่ท่านนั้นหน่อยเออ
เยี่ยม
อันนี้ซุปเปอร์ซุปเปอร์คนแรก
อันนี้ซุปเปอร์ในอนาคตของมุกดาหารนะคะ
ซุปเปอร์แน่นอน
นี่คนแรกของจังหวัด
จ้า แน่นอ
โล
มุกดาหาร
โอสุดยอด
น
แม่ใหญ่แม่ใหญ่
เลย
แน่นอ
แม่ใหญ่แม่ใหญ่
น ว่า
แม่ใหญ่ในมุกดาหาร จ๊ะเอ๋โอ้ยคน
พี่ยูมีคนก็อิจฉาเรานะ
ใครคะ
ใครเอ่ย
ส่งไปนะ
ใครคะ
อุ้ยมีแต่นางงามนะนี่
มีแต่คนบอ
เออใช่
จากฝั่ง
กว่า
ไหม
นี้นี่
เอ๊ะพี่มาเจอพี่นุชได้ไง
เออก็นั่นน่ะเดี๋ยวเขาก็ตกใจหมดเลยมันเจอสมิธเนาะ
ฝั่งนี้นางงามนั่งถูกถูกฝั่งนั่งถูกฝั่ง
เออนั่งถูกฝั่ง
นั่งดูว่า
แล้วหัวเรามีความสุขอ่า แล้วหันไปตรงนู้นดิหัวเรามีความสุข
แม่ไม่มา
นั่งถูกถูก
อ่า
อืมอะไร
ฝั่ง
แก้มปีหมดเลย
แม่ก็ถูก
แก้มบานไปเลยนะ
เดี๋ยวสามีจะมาในวันที่สามไม่ได้มาตามหลังแม่จะมาวัน
อืม
เพชรลาหรือเปล่านะ
ที่ห้าก็ได้มาคนนี้มาก่อน
เดี๋ยวนะ
เพชรลาตาหวานนะ
เดี๋ยววันที่ห้าก็ไม่ได้มาแฟน
โอ้ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะเอานี่เข้าก่อน
เพชรลาตาหวาน
ติดโควิดอยู่สองปี
สามีบอกว่า
เนี่ย เขาว่าชอบ
รักมากแต่ไม่รู้รักตรงไหนฉัน
เขาว่าชอบสมิธนะรักสมิธ
ใช่ไหม อ๋อจ้ะ
แต่ว่าสามีเข้าใจไหมว่าเขามาอยู่เขาก็อยากให้อยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
เขาบอกว่าตกลงจะรักสมิธหรือจะรักอะไรบอกรักสมิธเอา เอ ที เอ็ม คืนบอกสองสองล้านมือสั่นเนี่ยคืนไป
อ่า
คืนสามีไปนี่มือสั่น
เขากลัวเงิน
เหมือนคุณ
เออ
เหมือนคุณนั่นแหละ
เออ
เหมือนคุณนั่นแหละคุณ
สามีก็กลัวเงินมาทุ่มที่นี่
ถ้าเลือกซัมเมก็เอาเงินมาไม่ต้องมีสักบาท
อื
เขาเอาคืนเลย
มอย่างนั้นเลยเหรอ
ตอนนี้ตอนนี้ไปอยู่สองปีมันจงฟังดูตลอดแล้วบอกสมิธไม่ดีได้ไงเนี่ยฮะ
เออเออ
เออใช่
เออไม่ต้องใช้เงินก็ได้มีความสุขไม่เห็นต้อง
เออ มี
ใช่ใช่ใช่
ใช้เงิน
มีโควิดแต่ว่าอยู่กับบรรจงได้อะ
เออ
ใช่
โควิดมีคุณอยู่ไหนเนี่ย
ใช่เขาไม่มาหาเราหรอก
อืมใช่ใช่ใช่ เยี่ยมเลย
ไม่มีหรอกโควิดเขาเขากลัวคนมีธรรมะ
เออ อ๋อ
นี่ต้องมาปล่อยอารมณ์แบบนี้เด้อ
แล้วก็แม่ก็ไปที่
น่ะ
วัด
เอาหน่อยไหม
สาวสองพันปี
เอาหน่อยไหมดูหัวสิ
แม่ชีใส่ครึ่งวัดแล้ว
สังเกตหัวนะคะ
ถ้าเอาแล้วก็กินลิปสติกอีกชอบกินลิปสติก
นี่แม่ก็บอกว่าถ้าขึ้น
ใช่ไหม
ทาปากไม่ได้
ซุปเปอร์นะถ้ามี sapphire สี่ห้าคนนะ
ใช่ไหมโอเค
จับแม่ ใส่
โอเคค่ะ
ได้
เดี๋ยวค่อยดู
แต่แม่ไม่เคยพูด
อาหารต่อนะ
คนที่ที่แม่ชีอะไรนะหนูแม่ชีที่พูด ที่ว่าปวดหัวเอาลองกระเดิดมาใส่
แม่ชี แม่ชีกองศิลป์
แม่ชีศีล
ค่ะ
ปวดหัวไม่รู้จะทำอะไรเอาลองกระเดิดมาใส่หัว มันก็หาย